สองห้าหนึ่งห้า
อ๋อเขียนลงที่
ห้าปีย่างเข้าห้าสิบสองก็พอดีเลยสองห้าหนึ่งห้า
ว่าวเลยเนาะ
สองห้าหนึ่งห้า
สองห้าห้าหนึ่งห้า
อ๋อ อยู่ในนั้นหมดเลยเนาะค่ะ
สอง ครับอยู่ในนี้หมดเลยครับ
อยู่นี่หมดเลยครับตัวเดียวนะอยู่นี่หมดเลย
อ่า หนึ่ง
ไหน
มันเกิดที่หนึ่ง
อ่าวันที่หนึ่งมีนา
ชี้ใหม่ค่ะคุณพี่ <chuckles> ชี้ใหม่ค่ะ
นี่ครับ
วันที่หนึ่ง
อ่าเกิดวันที่หนึ่งพศหนึ่งห้า
มันอยู่ในนี้หมดเลยเนาะ
อ่าอยู่ในนี้หมดเลยครับ
อยู่ใน
โอ้สมพ่อเลข
เลขมงคลอยู่ในนั้นหมดเลย
เลขมาครบวงจรจน
ครับนี่ครบวงจร
ค่ะ
มีดวงตัวนี้
ได้เลย
อ่ะดูแบบชัด
อายุห้าสิบสองเกิดวันที่หนึ่ง
ปีพศหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งห้า
หนึ่งห้าแล้วก็
ไม่แน่เนาะ ไม่แน่เนาะ อายุอาจจะมาก็ได้เด้
ๆไม่แน่เนาะเพราะว่ามัน
เลขมงคลของพ่อผู้ใหญ่
ดวงกำลังขึ้น เลขอาจจะมาเหมือนกันเลขมงคลนะครับ
ที่มาแก้บนในวันนี้เนาะ
สองห้าหนึ่งห้า
ครับ
สองห้าหนึ่งห้า นะคะ
ปู่ก็ช่วยได้
อายุ ห้าหนึ่ง ห้าสอง
ห้าหนึ่งห้า
คะแนน
พ
สอง
ก็
ศหนึ่งห้า โอ้ ไม่ต้องเขียนเยอะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ
แล้วก็เกิดอ่าแล้วก็เกิดวันที่หนึ่ง
เพราะว่ามันตรงกันหมดเลยนี่
มันตรงกันหมดเลย
ครับ
คือเลขมงคล
หมดเลยครับ อ่า มีน้ำน้ำไหล ก็ฝันว่ามีคือว่าเดินลุยน้ำลงไปเรื่อยๆก็จูงมือกัน สี่คนนี้ ครับข้ามข้ามน้ำไปสำเร็จ แล้วก็พอข้ามเสร็จก็หันมามองอ้าวเราพอกันเดินข้ามมาได้ยังไงครับน่าจะเป็นบารมีปู่ช่วย
อืม น้ำ น้ำลึกน้ำใหญ่ไหมคะ?
อ่าน้ำลึกครับน้ำลึกเพียงเอวครับ
อืม
ประมาณเอวนะครับก็เดินลุยน้ำเข้าไปมองไปถึงฝั่งของน้องโอ้ทำไมมันไกลจังเลยเราข้ามได้ยังไง
ค่ะ
พอดีนั้นมีบารมีหลวงปู่ช่วย
อืม
ก็เลยพากันจูงมือกันสี่คน เดินข้ามน้ำไป
สำเร็จเลย
ผ่านสำเร็จ
อ่าสำเร็จ พูดแล้วก็ขนลุก
ค่ะ แล้วสำหรับ อ่า อายุของคุณพี่เท่าไรเนาะค่ะ?
อ่า ห้าสิบเอ็ดย่างเข้าห้าสิบสอง เดือนมีนาก็ห้าสิบสอง
อืม ห้าหนึ่งห้าสอง เนาะ
ครับ
ห้าสิบสอง
อืม
ห้าสอง
ก่อนที่จะ อ่า มาบน อ๋อ บนไว้แล้วเหรอ ค่อยมาฝัน
ครับบนไว้แล้วก่อนวันเลือกเลือกตั้งประมาณ สอง น่าจะเป็นเลือกตั้งวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมครับน่าจะเป็นคืนวันที่ยี่สิบสี่นอนฝัน
อืม
อ่าฝันช่วงนั้นช่วงเช้าก็มาเลือกตั้งเลย
ค่ะ
ครับ
ก็เลยได้เลย ติดเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับติดเลยครับ
ติดผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะ
ผู้ใหญ่มีอะไรจะฝากไหมถ้าใครอยากจะสมัครอบตอยาก
อายุห้าเอ็ดห้าสอง
ค่ะ
เป็นนู่นเป็นนี่ให้มาขอหลวงปู่สวงมีวิธีทำยังไงบ้าง
ห้าเอ็ดห้าสอง
เอ่อก็มีวิธีก็ คือมาจุดธูป อันนั้นจุดธูป
ถวายขันห้าขันแปดครับ
อ่าแต่ไว้ข้างขั้นแปด
ครับขอพรหลวงปู่
ขอขอพรปู่ให้หลวงปู่ช่วยแล้วก็เขียนชื่อเขียนอะไรใส่ใน เออ
ผ่าน
พานขันห้าขันแปด
ไอ ครับแล้วก็เสียบไว้ในหน้าอกหลวงปู่ก็ยังอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้เอาออก
ครับ ใน
อืม
มา
ที่ท่านผู้ดูแลกระท่อมก็เขียนผมก็เขียนชื่อ ชื่อทีมงานมีใครบ้างในข้างมีทั้งหมดผู้ใหญ่ผู้ช่วย แล้วก็เขียนชื่อแล้วก็ ใส่กระดาษแล้วก็ เหนียวไว้ที่หน้าอกของหลวงปู่ ครับวันที่เรามาบน พอบนเสร็จแล้วก็ก็อธิษฐานขอพรกับท่าน ครับ
ค่ะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า
เนาะ
ครับ
หลวงปู่ให้จริงๆนะ
ค่ะ
ครับให้คนบอก
อืมขนลุก
ทีมงาน
บนขออะไรก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ขนลุก
ครับผมได้ครับ
การงานก็ได้โชคลาภก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับการงานโชคลาภก็ได้งานการงานก็ได้ครับ
ค่ะ
ผมนี่คือการงานก็มาขอท่านหลวงปู่กับสำเร็จ
สำเร็จ อืม แต่วันนี้ก็จะขอโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ด้วยเนาะ
ครับผม
จากทางช่องของแอดมินหลายๆช่องนะคะ
อ่าเราจะจุดธูปเสียงทาย ขอจะให้ เอฟ ซี
ค่ะ
ค่ะ
รอติดตามชมเด้ออายุของคุณพี่ห้าหนึ่งห้าสอง
ครับ
อ่าตอนนี้ก็
นะคะ
หนึ่งสองเกิดพศหนึ่งห้า
ติดตาม
ค่ะ
ห้าหนึ่งห้าสอง
พศหนึ่งห้า
อ่าพศสองพันห้าร้อยสิบห้า
อืม
สิบห้า
เกิดวันที่หนึ่งมีนา
อ่าอายุก็อายุก็ประมาณห้าหนึ่งห้าสองนะจ๊ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
เราตีครบเนี่ย
จากที่แก้บน เอามาบนไว้นะคะ วันนี้มาแก้บนนะคะ ได้ให้ติดผู้ใหญ่บ้าน ก็ติดเนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ความฝันของแม่เย็นเมื่อกี้ก็อายุของแม่เย็นหกสิบหกนะคะ นะ แม่เย็นเคยอยู่กับหลวงปู่สวงนะคะ แต่ก่อนเด้อนะคะ ท่านผู้ชม
เออมาล่ำเด้อ
สวัสดีค่ะ
เข้ากล้อง
ครับ
พี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาเต็มยศเลยเนาะค่ะ
ครับผมวันนี้มา
ค่ะ
บนหลวงปู่ไว้ช่วงก่อนที่จะเลือกตั้งพยาบาลก็มาบนหลวงปู่ให้หลวงปู่ช่วย
อืม
วันนี้ก็ได้เป็นพยาบาลสำเร็จแล้วก็จะมา ถวายว่าวกับหลวงปู่ มีหัวหมูสองหัวแล้วก็ว่าวใหญ่ หนึ่ง
หนึ่งตัว
อ่าตัวครับ
อ๋อ บน บนไว้ใช่ไหมคะ
อ่าบนไว้ครับ วันนี้ก็เลยมาแก้บนครับ
ค่ะ สำเร็จเนาะค่ะเนาะ
อ่าสำเร็จหลวงปู่ช่วยได้สำเร็จ
โอ้ ค่ะ ทั้งสองคนเหรอบ่คะ สองท่านเหรอบ่
ครับ ทั้งทั้งทั้งทีมเลยครับทั้งชุดอ่าทั้งทีมเลยทั้งทีมผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทีมผู้ช่วยทั้งสามท่าน
อ๋อทั้งทีมเลย อืม ค่ะ
ครับ ก็เลยมาเก็บบนให้หลวงปู่วันนี้
ค่ะ แก้บน แก้บน หลังจากที่บนไว้แล้วก็หลวงปู่ก็ตามไปช่วยเนาะค่ะจนสำเร็จ
ครับช่วย อ่าจนสำเร็จ
ความคิดของคุณพี่ว่าหลวงปู่
อ่า ช่วยมีบารมีครับ
ช่วยจริงไหมคะ เนาะ
หลวงพ่อหลวงปู่ช่วย
ค่ะ
บารมีหลวงปู่เนาะ
คุ้มครองครับบารมีหลวงปู่ช่วย
พูดมาแล้วก็ขนลุก
ให้ได้เป็นพยาบาลคือมันมันดีใจ
ค่ะ จ้ะ ดีใจ แอดมินก็ขนลุกเหมือนกันนะคะนะ
ครับ
ค่ะ
ดีใจจนเนี่ยลุกหมดแล้ว
อันนี้ก็อยากให้ผู้ใหญ่แนะนำทีมงาน
อ่าทีมงาน
เอ่อคนไหน
อ๋อ
ก็มีอยู่
ผู้ช่วยคนไหนปกครองคนไหนปราบปรามก็ให้ผู้ใหญ่แนะนำ
ไม่สามคน
อ๋อค่ะแนะนำเลยค่ะ
ครับ อ่าก็จะมี
คุณพี่ผู้ใหญ่เนาะ แอดมินไม่รู้เนาะ
ครับผม
แต่สำหรับพี่เป็นผู้
อ่า
พี่ผู้ใหญ่เนาะ
อ่า อ่า ผู้ใหญ่บ้านครับ
ฝั่งคนนู้นนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นผู้ช่วยฝ่ายปกครอง
ผู้ใหญ่บ้านชื่อ ผู้ใหญ่บ้านชื่อ
คือคือนายชิงชัยสาแก้ว
ชื่ออะไรคะ
แล้วก็ผู้ช่วยปกครอง
อ๋อค่ะ
ผู้ช่วยปกครองฝ่ายปกครอง
นั่นก็เป็น
บ้าน
คือนายสุธิรักษ์เจียนงาม
อ๋อเป็นผู้ช่วย อืม
ครับสวัสดี
เป็นซึ่งเป็นเป็น
คุณคุณนามสกุล
ครับ
ลูกชายของพี่ทัศน์เหรอ
คุณคุณนะเกียรติงาม
อ่าครับ
ลูกชายพิทักษ์
อ๋อเป็นลูกชายของพี่ทัศน์นะคะ
ครับนี่ก็เป็นลูกชายของคุณทัศน์ ที่เฝ้ากระท่อมและอีกคนหนึ่งก็ผู้ช่วยปกครอง
ส่วน
อ๋อ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้ไม่ได้
นายไพฑูรย์เจียนงาม
ไปทูลเจียนงาม
อืมอ๋อเป็นแต่พี่น้องกันเลยนะคะนะ
ครับ ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็อาวุโสหน่อยก็เขียนในว่าวเป็นปราบปราม
อ๋อฝั่งนู้นนะคะ
อ๋อ
สมัยกิตพิกุล ผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบ
อืม ค่ะ
คนแรกแนะนำคือพรสแหละ
อืมพรสจ้ะรู้จัก
อ่าผู้ช่วยพรสฝ่ายรักษา
มีผู้ใหญ่มีผู้ช่วยเนาะ
แล้วผู้ช่วยหุงข้าวมีไหมเนี่ย
พรส
จมข้าวไหมจมข้าว
ข้างหลัง ผู้ช่วยหุงข้าว
ค่ะ
เออ
แล้วก็ทีมงานสายบุญทุกๆคนที่สนับสนุนก็อยู่
ทีมงานอ๋อครับสาธุสวัสดีครับ
นี่ใช่ไหมคะอืม
ข้างหลัง ครับทีมงานเบื้องหลังครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อา
แล้วก็ฟังทางโน้นนั่งเก้าอี้ก็แม่ผู้ใหญ่บ้าน ครับอ้วนๆหน่อยกำลังทาน
อ๋อ
ค่ะ
อาหารอร่อย ครับแล้วก็ลุงลุงนั่งเก้าอี้ก็ที่ปรึกษาก็จะเป็น
เสื้อลาย คุณพ่อเสื้อลาย
คุณพ่อรันเจียนงามครับก็เจียนงามเยอะอยู่
อ๋อ เยอะอยู่เนาะ
ครับ ครับอาวุโส
อืม
แล้วก็
เ
แล้วนะ
ฟังทางโน้นก็
รียกง่ายๆคือ ผู้ทรงคุณวุฒินั่นแหละ
ที่ปรึกษาไอ อบต ครับครับ แล้วก็ที่ปรึกษา ท่านใหญ่นี่ก็ท่านสมัยประดิษฐ์เป็นพ่อตา
อืม
ครับ อันนี้ก็แนะนำเยอะหน่อยทางโน้นก็
จ้ะ
แม่แม่ยายของท่านผู้ใหญ่บ้านก็จะเต็มยศหน่อย
อืมอ๋อ
แล้วก็แม่ผู้ช่วยป้าป้าก็เต็มยศหน่อย
เป็นนางรำด้วยน่ะเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็ญาติพี่น้องชาวบ้านที่นั่งอยู่ในเก้าอี้ก็มาสนับสนุนทีมงาน
ค่ะมาร่วมงานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
มีนางรำไหมเนี่ย
ก็นางรำก็สายบุญครับ
มี
ทั้งหมดเลย
มีมีค่ะนางรำมีอยู่เนี่ย
สายบุญแล้วก็
นางรำสายบุญนางรำ
ครับ
สายบุญมาสามสี่คนห้าคนนี่เนาะ
สายบุญ
ก็ สำเร็จแล้ว
ครับ ถ้าจังหวะได้ก็ไปตามใช่ไหม
มาแก้บน
พอมีจังหวะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ทีมงาน
วันนี้ก็จะมา
หางบรรทัดแล้วก็จะให้ผู้ใหญ่จุดธูปเสียงทายอีกชุดหนึ่งในหัวหมู
เรียกว่า ขอหลวงปู่เผื่อ
ครับ
ได้ค่าที่ได้กับผู้ได้ อืมได้
หลวงปู่ได้ช่วยให้สำเร็จ
สำเร็จนะครับเพื่อมีโชคลาภ
ก็มาตามสัญญาที่